คืออธิบายชื่อคลิปกันก่อนนะฮะ คือถ้าเกิด ถ้าสมมุติว่ามีแนวคิดประเภทแบบว่า ถ้าจะด่าใครสักคนเนี่ย ผมเปลี่ยนคำด่า คำว่าด่าเป็นการแสดงความคิดเห็นดีกว่า ถ้าแสดงความคิดเห็น ถ้าจะจะแสดงความคิดเห็นกับใครสักคนน่ะ กับคนคนนั้นเนี่ย แล้วต้องมานั่งพิจารณาตัวเองก่อนว่าตัวเราเองเนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิต เท่ากับคนที่เราจะแสดงความคิดเห็นหรือว่าพูดถึงด้วยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมงงในตรรกะมาก อันนี้คือกรอบการพูดการคุยวันนี้นะ มันจะได้ฟังแล้วได้มันจะได้รู้เรื่องว่าเราคุยกันในกรอบไหน คือถ้าเกิดว่ามีข้อความเมสเสจแบบนี้ขึ้นมาลอยๆเลยนะ โดยที่ไม่ไปเกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาอะไรเลยเนี่ย ขึ้นมาลอยๆเลย พูดแค่นี้ แต่นี่ผมบอกไป ถ้าจะแสดงความคิดเห็น ถ้าจะด่าใครสักคนหนึ่งต้องเปรียบเทียบกันก่อนว่าตัวคนที่เรา คนที่จะด่าต้องไปเปรียบเทียบว่าคนที่จะถูกด่า เราคนที่จะด่าเนี่ยประสบความสำเร็จเท่ากับคนที่ถูกด่าไหม ผมเปลี่ยนคำด่าคำว่าด่าเป็นแสดงความคิดเห็นดีกว่า เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะ แล้วถามว่ามีคำถามว่าคุณคิดว่าข้อความนี้ใช้ตรรกะถูกหรือผิด ถ้าให้ผมตอบ ผมก็บอกต้องตอบว่าผิดนะ ด้วยเหตุผล เดี๋ยวก็จะไปขยายความต่อ ที่ผมคิดว่ามันเป็นตรรกะที่ผิดเพราะว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์อะไรเลยอะความสำเร็จของคนที่กำลังจะแสดงความคิดเห็นต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง กับเรื่องที่เขาจะแสดงความคิดเห็นมันมันไม่มันไม่เกี่ยวเลย ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีใครคิดแบบนี้ผมไม่รู้เขาเขาพูดยังไงออกมา ผมบอกแล้วว่าในกรณีที่ผมคุยในคลิปนี้มันพูดพูดถึงข้อความนี้ลอยๆเลยนะ ไม่ได้ชี้ช่อเจาะจงไปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง พูดถึงใครหรืออะไร หมายถึงข้อความมันเนี้ยนะคุณยกขึ้นมาลอยๆเลยถ้าเป็นตรรกะแบบนี้ ผมว่ามันผมงงมากเลยมันมันไปโยงความสัมพันธ์กันได้ยังไง องค์ประกอบแรกที่พูดถึงคือความสำเร็จ ความสำเร็จมีหน่วยงานทางเป็นทางการตัดสินไหมว่าใครสำเร็จไม่สำเร็จ มันไม่มีหรอก ศาลก็ไม่ได้ตัดสินเรื่องนี้ ไม่มีหน่วยงานอะไรเขาตัดสินกันหรอกว่าสำเร็จไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของต่างคนต่างคิด เราอาจจะมองคนนู้นสำเร็จ แต่ตัวเขาเองก็อาจจะคิดว่าตัวเองก็ยังไม่สำเร็จ ก็ได้ คือไอ้คำว่า success เนี่ยมัน โอสกูมากเลย ถ้า ค้นหารายชื่อหนังสือที่มี keyword คำว่า success อยู่นะคงได้จะได้ หลายเล่มขึ้นมาหลายเล่มเลยใน Amazon คือ คนที่พูดประโยคนี้ ถ้าเขาหรือเขามีแนวคิดแบบนี้ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะพูดใน หรือว่าคิดใน ในการตั้งตรรกะโดยทั่วไป เพราะว่ามันไม่สามารถจะ ผมผมไม่เห็นช่องทางที่จะคิดแบบนั้นได้ เหมือนพูดเหมือนพูดประโยคลอยๆขึ้นมาว่าแบบเนี้ย โดยที่ไม่สัมพันธ์กับเรื่องอื่น ผมไม่เห็นว่ามันจะทำอย่างนั้นได้เลย เพราะอะไรฮะ สมมุติว่าผมเป็นคนพูดประโยคตรรกะนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องต้องต้องไปโยง อะไรบางอย่างนะสมมุตินะแต่ผมจะไม่พูดหรอกประโยคนี้เพราะว่าตรรกะมันเสียตั้งแต่แรก แต่ แต่บางคนนะผมคิดในใจอ่ะคิดเอาเองว่าถ้ามีคนสักคนหรือใครบางคนที่จะพูดตรรกะนี้ขึ้นมาลอยๆเนี่ย มันจะต้องโยงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักเรื่องหนึ่งอ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นคนเป็นนักกีฬาเนี่ยเข้าเล่นทีมโรงเรียนเนี่ย แล้วมีคนวิพากษ์วิจารณ์เป็นคนดูเพื่อน เพื่อนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเล่นดีไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คนเป็นนักกีฬาก็พูดย้อนกลับไปกับเพื่อนอ่ะ บอกว่า อย่ามาวิจารณ์ จะวิจารณ์ได้เนี่ยต้องมาเล่นดูก่อน อะไรอะไรประมาณเนี้ย คือมันต้องมี อีกองค์ประกอบหนึ่งในการจะเชื่อมโยงไปอ่ะไม่ใช่ยกตรรกะนี้ขึ้นมาลอยๆอ่ะ ผมว่าน่าจะพูดอย่างนี้น่าจะพอเข้าใจ คือคนนักกีฬาที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ก็พูดตอบโต้ไปกับเพื่อนว่า สภาพการที่อยู่ในทีมอยู่ในการแข่งขันเนี่ย คุณไม่รู้ดีเท่าผมหรอก เพราะฉะนั้นน่ะ คุณอย่าวิจารณ์ดีกว่าอะไรเทือกนี้อ่ะ อันนี้คือเหตุผลที่ผมคิดว่า ผมคิดไม่ออกเลยว่า จะพูดตรรกะนี้ขึ้นมาลอยๆได้ยังไง โดยที่ไม่ไปโยงกับ องค์ประกอบอื่นแล้วโยงกับเรื่องราวอื่น เข้ามาเป็นองค์ประกอบให้มันสมบูรณ์ กลับมาที่ ตัวเริ่มต้นของเรานะ ตรรกะอันนี้ที่พูดถึงนะแล้วก็ไม่ได้โยงพูดขึ้นมาลอยๆเลย เราจะเห็นตัวอย่างมากมายเลยที่ สภาพความเป็นจริงเนี่ยมัน มันเป็นไปไม่ได้เลย ในทางตรรกะเนี่ยที่ผม คิดเองเนี่ย มันเสียอยู่แล้วอะตรรกะนี้มันใช้ไม่ได้มันผิดและสภาพสังคมหรือว่าสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไปใช้กับตัวตรงนั้นไม่ได้ด้วย คือทั้งทฤษฎีและปฏิบัติสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้ทั้งคู่เลย ยังไงฮะก็ง่ายๆเลยอ่ะ อย่างท่านนายกเนี่ย ท่านนายกของประเทศไทยหรือนายกท่านอื่นเนี่ยต่างประเทศเนี่ย ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ของประเทศเขานะ แล้วจะมาใช้ตรรกะอันนี้มาใช้ บอกว่า ล้อกันไปตามเดียวกันคือเฮ้ยคุณไม่ได้เคยเป็นนายก คุณไม่เคยเล่นการเมืองคุณจะมา วิจารณ์ไม่ได้คุณจะมา พูดไม่ได้แบบนี้มันเรียกว่าไม่มีเหตุผลไม่ make sense อะไรเลย ทุกคนเขาก็ วิจารณ์วิจารณ์ได้ก็ในมุมมองที่เขามีความรู้ ที่เขามีความคิด ทำไมมันจะไม่ได้ผมก็ไม่ ก็เนี่ยเป็นความ ที่ผมคิดทาง ทางออกไม่ออกว่าถ้าคุณพูดตรรกะนี้ขึ้นมาลอยๆแล้วเนี่ยโดยที่ไม่ไปโยงกับข้อความอื่นหรือเนื้อเรื่องอื่นเนี่ยมันอยู่ด้วยกับตัวเองมันอยู่อยู่ไม่ได้ด้วยตัวเองมันเองไงเพราะมันเสีย ตรรกะเสียนะ ตรรกะมันผิดนะในความความเห็นของผมอะ และอีกองค์ประกอบหนึ่งของตรรกะที่เราพูดถึงที่ผมพูดถึง ตอนนี้คือคำว่าด่า ด่านี่ยังต้องตีความเลย คนพูดเนี่ย ไม่ได้คิดว่าตัวเองด่าอีกคนหนึ่งอยู่ แต่คนฟังอาจจะคิดไปแล้วเขาด่าก็ได้ อันนี้ก็ไม่ตรงกันแล้ว คนพูดบอกผมแสดงความคิดเห็น ผม เสนอวิธีการแก้ไขปัญหา เอาความจริงขึ้นมาพูด แต่บางคนมองเป็นการด่าเป็นการ ทำให้เสียชื่อเสียง ไปฟ้องร้องอะไรไปก็ มันก็เป็นประเด็นอีกมันยังก็ต้องตีความให้ศาลตัดสินอะไรก็ว่ากันไปอีก สององค์ประกอบนะที่พูดถึงและอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ผม กับตรรกะนี้คือว่า คนที่มีแนวคิดตรรกะแบบนี้ เรื่องราวแบบนี้ใช้ตรรกะนี้มาพูดเนี่ย เขาก็ต้องมองว่า ความสำเร็จเนี่ย เขาวัดด้วยตัวเขาเอง คือคนคิดคนพูดแนวคิดนี้ขึ้นมาเนี่ย จะวัดความสำเร็จเนี่ยคน คนที่มีแนวคิดเนี้ย เขาน่าจะวัด ใช้ตัวเองวัดความสำเร็จ คือวัดฝั่งเดียวอ่ะ พวกผมบอกแล้วว่าความสำเร็จเนี่ย มันแล้วแต่คนจะคิด มันไม่ได้มีว่าเราส่วนสูงเท่าไหร่เราน้ำหนักเท่าไหร่นี่ เรื่องความสำเร็จในชีวิตนะ ใช่ไหม ก็เป็นการวัดฝั่งเดียวต่างคนต่างพูดต่างคนต่างคิดไปฝั่งเดียวเรื่องใครสำเร็จไม่สำเร็จ โอ้เรื่องความสำเร็จนี่เก่ามากเลย คือบางทีถ้าเกิดไปอ่านหนังสือหรืออ่านเจอบทความอะไรเนี่ย ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จพัฒนาตัวเองโอ้ร้อยแปดพันประการ บทความเล่มนี้เป็นล้านล้านเล่มเลย เรื่องราวประเภทนี้ ไอ้สิ่งเนี้ยอีกด้านหนึ่งก็เหมือนมันเป็นการ ระวังเคลิม เพราะเราจะไปหลงติดว่า คนที่เขาเขียนหนังสือเขาก็เขียนหนังสือหรือว่า ทำคลิปทำอะไรเขาก็พูดในมุมของเขาว่าเขาไอ้ความสำเร็จมันมันมันคืออะไร ในมุมของเขา แต่เราก็ต้องมานั่งพิจารณาดูว่ามันใช่ในมุมของเราไหม เนี่ยมันก็จะกลับไปเรื่องเดิมดั้งเดิมที่ผมพูดมานานเก่าแก่แล้วคือหลัก เค ยู นั่นแหละ เค ยู ที่ไม่ใช่ เกษตรศาสตร์ University นะ ก็แปลก็คือว่า หลักของตัวเราเองนี่แหละสุดท้ายเราก็ต้องกลั่นกรองมาด้วยความคิดของเราเองว่า อะไรมันคือความสำเร็จ หรือความพอแล้วสำหรับเราแค่นี้ก็พอแล้วดีแล้ว โอเคแล้ว มันก็กลับมาที่ตัวของเราเอง อีกนั่นแหละ สำหรับความคิดผมอะ เรื่องที่ผมเปรียบเทียบที่เรื่องนักกีฬาโรงเรียน นักกีฬาโรงเรียนก็ตอบโต้เพื่อนเขาที่วิจารณ์ว่าอย่ามาวิจารณ์เพราะว่าคุณไม่เคยมาแข่งกีฬาเป็นระดับโรงเรียนหรือเป็นตัวแทนโรงเรียนอย่างผมใช่ไหมที่ผมเปรียบเทียบอันนั้นเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามีการเปรียบเทียบเรื่อง ความดังหรือความรวยเนี่ย เฮ้ยคุณรวยไม่เท่าผม คุณดังไม่เท่าผมคุณอย่ามาวิพากษ์วิจารณ์กลับไปทำตัวเองให้มันรวยและดังเท่าผมเสียก่อน คุณถึงจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ได้แบบนี้มัน ผมว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้มี อารมณ์ขุ่นมัวแล้วก็เกิดการไม่พอใจระหว่างกันได้นะหมายถึงกรณีที่คุณพูดกับ กับอีกคนหนึ่งอะ คือลักษณะแบบนี้ผมมองแล้วมันเป็นเหมือนแบบว่า พยายามจะ เอาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเหนือ กว่าอีกคนหนึ่งอะ ซึ่งอาจจะกำลังถกเถียงอะไรกันอยู่ เอาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเหนือกว่าอีกคนเนี่ย ไปเกทับเขาอะ ซึ่งลืมมันเป็นการลืมจุดสำคัญไป อย่างหนึ่งก็คือเนื้อหาที่เรากำลังคุย ไม่เน้นเนื้อหาพาปัญญาสลายครับ ความจริงเรื่องราวที่อาจจะคุยกัน ก็คือเรื่องการของเกมกีฬา เรื่องนักกีฬาโรงเรียน มุมมองในการมองเกมมอง การ แข่งขันกันในเกม มันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาไม่เคยหรือเขาเคยมาเป็นนักกีฬาเคยเล่นไม่เคยเล่นอันนี้คือเนื้อหาหลัก ที่ควรจะพูดถึง ส่วนเนื้อหาที่ เรื่องว่าเขาเคยเล่นไม่เคยเล่นน่ะมันคุยกันได้แต่มันไม่ควรจะมาโยงกับเนื้อหาหลักแล้วก็คุยแยก topic ไปอีกข้ออีกอีกหัวเรื่องนึงเลยว่าเออเราก็คุยกันว่าเคยเล่นไหมเคยอะไรก็คุยกันไปอีกทางนึงเลย ซึ่งจะมาจับมันมาโยงแล้วสร้างความสัมพันธ์ให้มันพูดประเภทบอกว่า ไม่รวยเท่าฉัน ไม่ดังเท่าฉันไม่เคยแข่งขันกีฬาเป็นตัวโรงเรียนเป็นตัว มหาลัยมาก่อนมาวิจารณ์ไม่ได้ มาแสดงความคิดเห็นกับ กับฉันไม่ได้ ผมว่าแบบนี้มัน เป็นตรรกะที่ผิดแล้วก็ ไม่เน้นเนื้อหาถ้าไม่เน้นเนื้อหาแบบนี้มันคุยต่อไม่ได้หรอก เพราะมันจะกลายเป็นพูดในเรื่องที่ ปัจเจกบุคคลนะรวย สำเร็จ รวยของใครของมันนะสำเร็จก็ของใครของมัน พอ พอก็ของใครของมันอีก คุยไปก็ไม่จบ เมื่อผมไล่เรื่องมาถึง ไม่เน้นเนื้อหาพาปัญญาสลายแล้วเนี่ย ผมก็ต้องได้มองได้ว่าที่เขาไม่เน้นที่เขาข้ามเนื้อหานี้ออกไป เนื้อหาที่ควรคงควรจะเป็นประเด็นหลัก ยกตัวอย่างเช่น ถามเรื่องนี้ไปแต่ไม่ไม่ตอบอะไรเลยแต่ไปพูดกับพูดอีกเรื่องนึง เปิดประเด็นใหม่พูดเรื่องนึง ผมก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดาว่า ในเนื้อหาที่เขาข้ามไปหรือเขาไม่ตอบหรือเขาไม่อะไรเนี่ย มันต้องมีอะไรในนั้น เนื้อหาเนื้อหาตรงนั้นมันต้องมีอะไรพิเศษในนั้น มันจะจริงหรือไม่จริง มันจะทำให้เขาโกรธหรือก็มันทำให้เขาไม่อยากตอบหรืออะไรต่างๆนานา มันก็ต้องมีอะไรอยู่ในนั้น บางอย่าง ในการตั้งสมมติฐานของผม หรืออาจจะตีความ เป็นอีกโทนหนึ่งคือ อย่ายุ่งเรื่องของของคนอื่นเลย ยุ่งเรื่องของตัวเองดีกว่า อย่าไปว่าคนอื่นเลยยุ่งเรื่องตัวเองดีกว่า ถ้าสมมุติมีใครตีความเป็นแบบนี้นะ หรือมีแนวคิดแบบนี้นะก็เป็นสิทธิของเขา แต่ผมคิดว่า เหตุในการที่อีกคนเนี่ยจะมายุ่งเรื่องอีกคนหนึ่งเนี่ย มันน่าจะมีเหตุอะไรบางอย่าง และที่จะบอกว่า ให้ยุ่งแต่เรื่องของตัวเองอย่างเดียวเพียวๆอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติหรอกฮะ อาหารกินซ้ำๆยังเบื่อต้องเปลี่ยน ทำงานเขายังมีวันลากิจ ลาพักร้อน เพื่อให้ ผ่อนคลาย เปลี่ยนบรรยากาศ เสาร์อาทิตย์หรือวันอาทิตย์ก็ยังมีวันหยุด ของการทำงาน ทำไมไม่ทำไปเลยยาวไปเลยล่ะ มีบริษัทไหนทำ ยาวไปตลอดเลยจนกว่าจะ ลาออกจากงานจนกว่าจะออกจากงานบริษัทนั้น เช้าไปเย็นกลับ เช้าไปเย็นกลับไปเรื่อยๆยาวไปเลยมีเหรอ ผมว่าไม่น่าจะมีนะมันก็ต้องมีวันหยุด ประจำสัปดาห์อยู่แล้ว คือการ สมมุติมีการถกเถียงกันอยู่แล้วพูดแบบนี้นี่ก็ มันก็มันก็เหมือนเพียงแค่พูดออกไปอ่ะ คือได้พูดอ่ะขอให้ได้พูดแค่นั้นเอง แต่มันอาจจะไม่มีความหมายหรือไม่มี ไม่มีเหตุผลรองรับอะไรเลย จากความทรงจำของผม มันจะมีประโยคประมาณว่า ถ้าใจกาก อย่าปากเก่ง ผมไม่ทราบว่าคำว่ากากนี่หมายถึงอะไร แต่ถ้าให้ผมเดามัน น่าจะหมายถึงว่า เหมือนกากกากเดนกากของเสียอะไรที่มัน ไม่ได้ใช้ อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ทิ้งอ่ะ ของไม่ดีของเสียที่มันต้องทิ้งอ่ะ ใช้กลับมาเป็นประโยชน์แล้วไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่มีประโยชน์อ่ะ อย่างแนวคิดที่ผม พูดไว้ตั้งแต่ตอนแรก แนวคิดนี้ผมก็คิดว่ามันตรรกะเสียฮะ จะวิจารณ์ได้ก่อนต้อง สำเร็จเท่าเขาก่อนอะไรแนวนี้ ผมก็คิดว่ามัน มันเป็นตรรกะที่ผิดแล้วมันก็เป็นตรรกะที่เสียไปแล้ว อันนี้ผมก็จะมาลองเอามาใส่ในประโยคนี้ดู ลักษณะแบบนี้ผมเคยทำไปแล้วใน เรื่องเกี่ยวที่เคยเล่าเรื่อง หนังเรื่อง The Shawshank Redemption อะไรสักอย่างนะ ที่ Truth will set you free อะไรประมาณนี้ในแนวนั้นนะที่เป็นอยู่ในใบปิดหนังนะ ทีนี้ผมเอา แปลงประโยคนี้หน่อยแล้วก็เอามาใส่มันก็จะได้ว่า ถ้าตรรกะกาก อย่าปากเก่ง คำว่าปากเก่งนี่หมายถึงอาจจะพูดแสดงความคิดเห็น ซึ่งประโยคนี้ ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ ผมคิดว่าบางที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่า ในบางเคสเนี่ย คนเราเนี่ยพิจารณาว่าอะไรมันเป็น อะไรมันเป็นกากหรืออะไรมันไม่ใช่กากอ่ะ มันไม่เหมือนกัน คนพูดเขาอาจจะคิดว่าไอ้นี่มันมีเหตุผลแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องกากาก เขาก็สามารถจะพูดแสดงความเห็นได้ แต่คนฟังอาจจะคิดอีกแบบโอ้ยอันนี้มันกากมัน มันไม่มีเหตุไม่มีผล มันเป็นของเสียมันเป็นของไม่มีประโยชน์ใช้ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยคือว่าถ้าพูด ถ้าแบบว่าจะปิดกั้นกันเนี่ย มันเป็นลักษณะข้อความที่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นอ่ะ อุ้ยอย่าพูดเลยเพราะอย่างงี้นะ คือเรื่องบางบางเรื่องมันเป็นแต่ละมุมมองแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน แบบนี้มันพูดได้ไงมันความเห็นเราก็ไม่ตรงกัน นะ จะสังเกตได้ว่า สอง ข้อความมันนี้กับประโยคแรกที่ผมพูดได้ต้นคลิป มันจะเป็นลักษณะ ของการห้ามไม่ให้ทำ ไม่สมควรจะทำยกเหตุมาอะไรบางอย่างแล้วก็ห้ามไม่ให้เขา ไม่ให้เขาให้ใครทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าใจกากอย่าปากเก่ง ก็คือไม่เหมือนปากเก่งนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะ อาจจะว่าไม่ต้องพูดเยอะถ้าใจกากก็ไม่ต้องพูดเยอะคือห้ามไม่อย่าพูดเยอะเลย และไอ้ตรรกะแรกแนวคิดแรกที่ผมพูดไปต้นคลิปก็คือว่า ถ้ามันไม่สำเร็จก่อนหรือไม่สำเร็จเท่า เท่าเขาเนี่ย ก็อย่าไปวิจารณ์เขา อะไรประมาณนี้ก็คือ ต้อง ก็คือห้ามวิจารณ์ห้าม ด่าห้ามออกความเห็นอะไรมันไปโทนนั้นไง คือสองประโยคเนี้ย มันโทนเดียวกัน นะมันโทนเดียวกันผมมองอย่างนั้นนะ พอมันโทนเดียวกันแล้วเนี่ยผมก็เลยนึกไปถึงพล็อตหนัง หนังแนวสืบสวนหาผู้ร้ายหาอะไรเงี้ย เราสืบจากพฤติกรรมใช่ไหม ผู้ร้ายบางคนอาจจะแปลงโฉมใส่หมวก ใส่แว่นมีหนวดโกนหัวแต่งหน้าให้ดู เป็นคนแก่เป็นคนหนุ่มใส่เสื้อผ้าทำให้ตัวเองอ้วนทำให้ตัวเองผอม ขาเป๋ขาไม่เป๋ ผู้ร้ายก็ก็จะมีการแปลงโฉมใช่ไหมผมนึกได้ว่าเอ๊ะ ถ้าเราสืบจากพฤติกรรมแล้วเนี่ย พฤติกรรมอย่างหนึ่งก็คือคำพูด คนเราเนี่ยมันจะมีบุคลิกในการพูดเนี่ยยังไงก็ต้องมีบ้าง ถึงแม้ก็อาจจะติดติดจากชาวบ้านชาวช่องเข้ามาพูดเหมือนกันบ้างอะไรบ้าง แต่ลักษณะส่วนตัวบางอย่างเนี่ย ถ้าสังเกตได้ดีเนี่ยมันก็จะมีบ้าง อันนี้ก็เหมือนกันนะผมยกตัวอย่างอันนี้เพราะว่าผมนึกได้เรื่องพล็อตหนัง สมมติผู้ผู้ร้ายเนี่ยเขา คนที่ตำรวจกำลังจะสืบหรือพนักงานนักสืบกำลังจะสืบเนี่ย เห็นประโยคเอ๊ะพูดลักษณะเหมือนกัน ในยามที่ สมมุตินะในยามที่บุคคลคนนั้นน่ะ มีอารมณ์โกรธมีอารมณ์โมโหเหมือนกันด้วยแล้วก็ปล่อยคำพูดลักษณะเดียวกันออกมาด้วย แต่ว่า หน้าไม่เหมือนกัน เอ๊ะพูดเหมือนกันแต่หน้าไม่เหมือนกันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คนที่พนักงานสืบคนที่นักสืบกำลังจะสืบเนี่ย มีการแปลงโฉมใส่วิกใส่แว็กอะไรว่าไป แต่พฤติกรรมในการใช้ในการคำพูดเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนกัน ถ้าตั้งสมมติฐานเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ทีนี้ก็ต้องไปลงลึก ว่าเป็นคนคนเดียวกันไหมถึงแม้ว่าดูจากภายนอกเผินๆเนี่ยไม่ใช่คนไม่ใช่คนคนเดียวกัน นะ อะไรประมาณนั้นที่ผม <laughs> พอนึกเชื่อมโยงกันไปไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่าน วิธีการทำที่ ในในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป